สวัสดีครับมาทำ เลขชุดเบื้องต้นเลขบนนะฮะ รัฐบาลไทยนะครับ อันนี้ผมสิบหน่วยบนของผมนะที่ออกเก้าสามนะครับ เอาสถิติมาให้ดูเนาะ ตอนนี้งวดที่แล้วก็ออกศูนย์สี่เนาะมันก็มาศูนย์ อ่าแล้วก็อีกสูตรนึงก็คือมาศูนย์สี่เหมือนกันครับเข้าศูนย์นะครับเมื่องวดที่แล้ว แล้วก็งวดนี้นะครับได้สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนี่ยหนึ่งกคนะครับ ได้สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับอีกสูตรหนึ่งได้เลขเดิมก็คือศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ผมมาจับและคำนวณนะครับตามวิธีการของผมนะครับ ก็เข้ามาแล้วหลายงวดเนาะ อ่ะได้เลขเบื้องต้นก่อนสรุปนะครับเลขจะเบลอๆหน่อยนะครับเพราะกล้องมันไม่ค่อยดีเนาะ ก็ได้เลขทั้งหมดหลายตัวอยู่สีแดงคือตัวเด่นสุดนะครับสังเกตว่าเลขเจ็ดจะเยอะดีนะครับ ก็รอง ศูนย์ห้า หกศูนย์อ้าว ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าแปดสี่ศูนย์ห้าเก้านะครับแต่ตัวเด่นนะก็คือนะฮะเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งแปดสามถ้าตรงใจถูกใจก็นำเอาไปใช้ ไปหาลอตเตอรี่กันนะครับห้ามการพนันนะครับจากพลดลโชคสวัสดี